บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมมีแล้วกับการวางแนวทางนะครับลาวพัฒนาในมาชิกประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสองนะครับพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่ฮิมาชิก เอฟ ซี ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้าติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนาในมาชิกนะครับก็ตามกันต่อไปกันต่อนะครับล่ำกันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบสองเลยนะสมาชิกแป๊บเดียวจะ หมดเดือนแล้วสำหรับเดือนพฤศจิกายนสำหรับในทางลาวพัฒนาผมโอ้โหก็ปล้ำกันตลอดเลยสำหรับช่วงนี้นะครับผมก็เต็มที่เหมือนเดิมนะสมาชิกเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับในทางผมในทางไหนเดินดีเดินต่อในทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางและก็ทุกๆช่องทางนะสมาชิกก็ขอบคุณสมาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะที่ยังติดตามและยังให้กำลังใจกันมาโดยตลอดในสมาชิกนะครับแล้วก็ ในวันที่ยี่สิบสองเนี่ยผมก็จะมีแนวทางเลขธูปกุมารไข่ด้วยนะนะครับจันทร์พุธศุกร์เนี่ยผมก็จะจุด แนวทางเลขธูปกุมารไข่นะครับใครที่ชอบแนวทางมงคลก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับสำหรับแนวทางเลขธูปนะครับเนาะและก็ รัฐบาลไทยนะผมลงคลิปไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแนวทางรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฟ้าที่สามมาสามแปดรัฐบาลไทยนะนะครับอย่าลืมไปติดตามรับชมลงคลิปมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปไม่ถูกชมคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวผมจะปักช่องสี่เหลี่ยม end screen มาให้พี่มาชิกสามารถที่จะไปจิ้มชมได้เลยนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะดูท้ายๆคลิปนะแล้วก็ในวันที่ยี่สิบสองเนี่ยผมก็จะมี แนวทางไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนาด้วยนะสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุก ทุกครั้งสำหรับในทางผมเนาะนะครับอ่ะมาดูคำเตือนก่อนนะมาเช็คแล้วค่อยไปสรุปผลกันเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาเช็คจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและขับพวกปังๆจะมาทีเนาะเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่เหมือนเดิมในมาเช็คนะเป็นสูตรเป็นทางในมาเช็คไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้ง แนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆรอบที่ผ่านมาเลยสำหรับลาวพัฒนาผมประจำวันพุธที่ ยี่สิบนะครับผมโอ้โหนะครับ เบิ้ลมาแล้วนะครับเนาะเบิ้ลมาวันที่ยี่สิบในมาชิกแล้วก็วันที่สิบสามนะล่าสุดเบิ้ลลาวพัฒนาแล้วก็มาวันที่ยี่สิบเลยนะครับ ผมให้สี่กับหนึ่งนะนะครับสรุปผลนะนะครับลาวพัฒนาในรอบวันที่ยี่สิบในมาชิกนะครับผมสามศูนย์ห้าห้าเจ็ดห้าโอ้โหสามศูนย์ห้าห้าเจ็ดห้าเลยนะครับผมสำหรับในรอบที่ผ่านมาผมให้สี่กับหนึ่งนะครับโอ้โหไม่ลงขออภัยมาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับในชุดเจาะนับเดินดีมาหกรอบติดนะในตัวเด่นยังไม่มามาหนึ่งตัวนะหกรอบติดที่ผ่านมานะครับแต่รอบที่เจ็ดนี่ไม่ลงนะเพราะว่าห้าห้าเจ็ดห้านะครับสลับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่หน้าไลฟ์เนี่ยนะครับผมให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะเพราะว่าฮานอยเขาเบิ้ลไหลเนี่ยมาชินะครับโอ้โหฮานอยวันที่อ่า ยี่อ่าวันที่ยี่สิบนี่นะครับเนาะนะครับโอ้โหเบิ้ลไหลจังเลยนะพานอยคือไปไหลไปถึงลาวพัฒนาเลยในมาชิกนะครับเนาะนะครับสำหรับแนวทางเบิ้ลเนาะทำเต็มที่แล้วขออภัยที่มาชิกอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาสายด่วนก็เจาะไม่เข้านะเพราะว่าเบิ้ลลงนะมาชิกนะครับเนาะนะครับ เบิ้ลลงลงเลยไม่เข้านะครับผมห้าห้าเจ็ดห้าเนาะนะครับ อ่ะสายด่วนเนาะนะครับเออผมให้ห้าสี่นะครับเออเจ็ดไม่มีนะครับผมให้หนึ่งนะครับนะครับนะผมจะไม่มีใครแปลงห้าเป็นอ่าเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะนะครับอ่ะก็ทำเต็มที่แล้วก็ขออภัยที่มาเช็คไว้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับสองสี่แปดลงไหมนะสองสี่แปดไม่ลงอีกกำลังวันก็ไม่ลงนะสองสี่แปดนะครับสุดจริงในรอบที่ผ่านมาอ้าวยอม นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อในมาชิกสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาผมประจำวัน ศุกร์ที่ยี่สิบสองเนนะครับเนาะนะเป็นสูตรเป็นทางนะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้เนาะนะครับถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปนะครับ ลาว ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองเนอะ นะยี่สิบสองนะเบิ้ลจะลงอีกไหมนะครับ หกเจ็ดเนาะนะครับยี่สิบสองทับสิบเอ็ดสิบเอ็ดนานนะครับ นะครับ วันศุกร์นะนะครับดูดิว่าเบิ้ลจะลงไหมสำหรับรอบนี้นะครับเบิ้ลลงเลยนะนะครับเดือนธันวาไอเดือนพฤศจิกายนนี่นะครับเบิ้ลเพิ่งมาสองรอบเองนะนะครับจะหมดเดือนละเดือนตุลานี่ไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังไม่เบิ้ลหลังก็เบิ้ลหน้านะเดือนตุลานะเบิ้ลบ่อยแต่เดือนพฤศจิกาเนี่ยมาสองรอบเองนะครับ มาดูตัวเด่นนะ นำหน้าไลฟ์ที่มาชิกถามผมอยู่ว่าชอบเบิ้ลไหมผมบอกว่าชอบเบิ้ลอยู่นะสำหรับในรอบวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาผมบอกว่าผมชอบเบิ้ลอยู่ นะให้ระวังไว้นะครับก็เบิ้ลก็ไหลจริงด้วยนะครับอ่ะนะครับ เด่นนะผมให้ตัวนี้นะครับ สองกับเจ็ด เจ็ดกับสองนะจับคู่ได้เลยนะนะครับ ตัวเด่นจับคู่ได้เลยนะครับ เออนะเพราะบางครั้งมันมาเป็นคู่วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะและตามมาด้วยสองตัวเด่นเนี่ยสองตัวนะ สอง ตัวเด่น สองตัวเด่นสองตัวมีนะครับ อ่า สองแปด สองเก้านะนะครับ สองศูนย์นะนะครับอ่า เจ็ดหนึ่งนะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะนะครับอ่ะเบิ้ลนะนะผมให้ระวังเบิ้ลไว้นะครับ สองสอง กับเจ็ดเจ็ดนะสำหรับในทางเบิ้ลนะครับ ยังไว้ใจไม่ได้นะเบิ้ลโผล่แล้วก็คือไว้ใจไม่ได้ต้องระวังนะครับ นะนะครับอ่ะเดี๋ยวผม มาดูตัวเน้นผมในมาชิกสลับลาวพัฒนาเนาะนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองจับคู่ได้เลยวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายวิ่งสายรูดเนาะสองแปดสองเก้าสองศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่นะครับอ่ะมาดูตัวเน้นผมยังไงขอให้มาในตัวเน้นยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อนะครับเออนี่แหละสองศูนย์ศูนย์สองกลมๆสวยๆแล้วก็ เจ็ดสามก็สวยนะนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะครับเอาช่วงนี้ระวังหน่อย ติ๊กไปหน่อยติ๊กระวังนะครับเผื่อใครมีกำลังเนาะนะครับสองหกสองเก้านั่นแหละนะเบิ้ลนะสองสองกับเจ็ดเจ็ดนะถ้าใครชอบเบิ้ลเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันหน้าไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะ เบิ้ลจะลงหรือไม่ลงนะครับสำหรับในลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันอ่าเวลาผมไลฟ์สายด่วนนะขอโชคดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับด้วยนะสมาชิกนะครับผมระวังสายตีลังกาด้วยเด้อนะครับแล้วก็ตามกันด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับ สาม ตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นสามตัวมีนะครับ เก้าสองศูนย์นะนะครับอ่าหนึ่งเจ็ด สามนะแล้วก็ สามเจ็ด สี่นะนะครับสำหรับในชุดสามตัวก็สามชุดอีกเหมือนเดิมนะครับสามชุดคือเก่านะครับ วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นในมาชิกสลับสายวิ่งสายรูดเนาะนะครับ อ่ะอันนี้ผมจะไม่เขียนเด่นกำลังวันนะเวลาผมไลฟ์สายด่วน สิบแปดนาฬิกานั่นแหละเดี๋ยวมาวิเคราะห์กัน นะครับจากนั้นจะเตรียมแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้รอบหนึ่งนะสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาผมประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบสองนะฮิมาชิกนะครับพฤศจิกายนแป๊บเดียวจะหมดเดือนละนะครับวันที่ยี่สิบสองนะนะยังไงขอให้เดินดีนะครับเด่นนะผมให้สองกับเจ็ด เจ็ดกับสองจับคู่ได้เลยเด้อนะบางทีมันมาเป็นคู่นะนะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนี่แหละสองแปด สองเก้า สองศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่ เจ็ดสองจับคู่ได้เลยนะครับผมเน้นให้สองศูนย์กับเจ็ดสามได้เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะฮิมาชิกนะครับเนาะนะครับ สองเก้าระวังหกด้วยเด้อนะครับมีอยู่ชุดเดียวนะเพื่อตีลังกานะนะครับไปดูแล้วกันนะครับสองสองกับเจ็ดเจ็ดนะสำหรับในทางเบิ้ลรอบที่ผ่านมานี่ห้าห้านะครับผมยังไว้ใจไม่ได้นะเบิ้ลถ้าใครชอบเบิ้ลให้ระวังเบิ้ลไว้ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวและสามตัวเด่นก็มีเก้าสองศูนย์ หนึ่งเจ็ดสามแล้วก็สามเจ็ดสี่นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับในทางผมในรอบวันศุกร์ที่ยี่สิบสองยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเรื่องรอบนี้จะได้ปั๊วปั๊วปังปังกันก็เต็มที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางเนาะสำหรับใครที่ชอบแนวทางเรียกทุกกุมารไข่อย่าลืมติดตามรับชมนะครับจันทร์พุธศุกร์ผมจะจุด ลงคลิปไว้ให้นะครับหรือส่งในบ้านนั่นแหละถ้าใครจะชอบก็อย่าลืมไปขอพรตาไคร่กันนะครับตาไคร่ถือว่ามีพลังอยู่นะช่วงนี้นะครับแล้วก็ไลฟ์สายด่วนละพนานะนะครับจะน่าจะเต็มแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดกับผมไลฟ์สายด่วนสิบแปดนาฬิกานี่แหละจันทร์พุธศุกร์นี่แหละนะครับวันศุกร์ก็ สิบแปดนาฬิกาเนาะมาวิเคราะห์กันว่าตัวไหนเดินไม่เดินในรอบที่ผ่านมาเนี่ยผมให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยเพราะว่าฮานอยเบิ้ลไหลนะครับเออมาบางทีมันก็ดูเลขไหลโดยประกอบกันในทางสูตรแล้วด้วยเนี่ยมาชิกจะได้แบบไม่พลาดเนาะจะได้ไม่ตกขบวนสำหรับ แนวทางลาวพัฒนารัฐบาลไทยชมคลิปนี้ให้จบนะนะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปไปจิ้มชมรัฐบาลไทยผมลงคลิปไว้ให้ไปที่เรียบร้อยแล้วมั่นใจกับสูตรแนวทางถึงทุกครั้งทุกแนวทางด้วยสำหรับแนวทางผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์นะครับเดี๋ยวมาลุ้นปังกันโชคดีเป็นของทุกคนแล้วเจอกัน